ของหนึ่งสิ่งห้ามนำเข้าคอนเสิร์ต ก้อง ห้วยไร่ เด็ดขาด ตรวจเจอแบนตลอดชีพ เป็นสิ่งที่ก้อง ห้วยไร่ซีเรียสมากจริงๆ ซึ่งเผยชัดๆเลยว่าห้ามมีงานแสดงของตนเองเด็ดขาด ถ้าเจอจะถูกแบนตลอดชีวิต ไม่ใช่เข้ามาชมงานของตน ซึ่งล่าสุดก้องก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า งานของผมซีเรียสมากคือบุหรี่ไฟฟ้านะครับ เวลาที่ผมเล่นคอนเสิร์ต เห็นคนดูดบุหรี่ไฟฟ้าอยู่กลางวงเพื่อนเต้น คือผมต้องเบรกและขออนุญาตให้เขาหยุดดูด เลยไม่อนุญาตให้พกมาเลยดีกว่า แฮชแท็ก เพื่อมารยาททางสังคม และการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น ถ้าเกิดพบเห็นผู้ใดลักลอบเข้ามาดูดบุหรี่ไฟฟ้าในงานคอนเสิร์ต ทางผู้จัดขอเชิญออกจากทุกกรณีนะครับ คืนเงินทุกจำนวน ถ้าอยากเจอหัวหมอนำมาดูดในวันนั้น สุดท้ายใกล้จะจบคอนเสิร์ตก็เชิญได้เลยนะครับ ผมจะคืนเงินปกติ เพราะไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินอยู่แล้ว และท่านจะถูกแบนตลอดชีวิต ห้ามเข้างานทุกงานที่ผมจัด เป็นของขวัญโบนัสส่งท้าย